แฮ่ตกใจดิ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Q&A ใน EP แรกของผมในช่องนี้ ซึ่งเป็นรายการที่ผมจะมาถามตอบ Q&A ที่ทุกคนได้ส่งมาแล้วผมก็ได้ทำการคัดกรอง Q&A มาเรียบร้อยแล้ว และก็อีกเรื่องหนึ่งเตรียมตัวฟังแรป Q&A คลิปนี้ตั้งแต่จะลงตั้งแต่ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาแต่ด้วยคลิปนี้ต้องใช้เวลาเยอะและนานมากๆก็เพราะเนื่องจากที่ผมนั้นต้องเขียนสคริปต์เองตัดต่อเองพากย์เสียงเองแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ผมต้องแก้ไขเยอะมากๆบวกกับเวลาช่วงปิดเทอมที่ผมไม่มีเวลาทำยังไงก็ต้องขออภัยที่ทำให้คลิปนี้มันล่าช้าด้วยนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ งั้นไป เริ่มกันเลย กับคำถามแรก พี่ชื่ออะไรและอายุเท่าไหร่ล่ะคะ ถ้าเป็นชื่อเล่นจริงๆผมชื่อว่าต้นน้ำนะครับทุกคน แล้วก็อายุเหรอผมอายุ 17 ปีครับใกล้จะ 18 ปีแล้วโว้ย พี่ใหญ่หรือเล็กครับหมายถึงตัวพี่ผมเป็นคนที่ตัวใหญ่แล้วก็สูงตามมาตรฐานของผู้ชายนะ แต่ว่าเวลาอยู่กับผู้ชายที่ตัวสูงๆมากคือแบบ พี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะเรื่องนั้นก็ยังไม่ทราบเหมือนกันน่ะ เคยโดนครูตีแบบไม่มีเหตุผลไหมครับ ผมโดนแต่ตอนไม่ส่งงานครูน่ะ มีแฟนหรือยังครับ ยังไม่มีและผมก็ไม่คิดที่จะมีด้วย พี่ชอบกินข้าวกับอะไร ผมชอบกินมาม่ากับข้าวครับ อร่อยสุดๆไปเลย อยาก collab กับใครเกลียดใครมีแรงบันดาลใจมาจากใคร ผมยังไม่มี plan ที่จะ collab เลย ส่วนช่องที่ผมเกลียดมากที่สุดแล้วคือไม่มีเลยนะ ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ด้วย พี่กินอะไรดีไข่ดาวหรือไข่เจียวเร็วๆผมหิว ถ้าจะให้ผมเลือกระหว่างไข่ดาวกับไข่เจียวงั้นเหรอผมแนะนำเป็น ไข่ต้มแล้วกัน อร่อยสุดๆ ชอบกินอะไรไม่ต้องตอบนะเพราะไม่อยากรู้ ถ้าพี่มองแมวไม่อยากรู้แล้วพี่จะถามทำไมล่ะครับ พี่เป็นเกย์หรือเปล่าครับโอ้ยรู้สึกโอ้ย แบบโอ้ เจ็บหัวมากเลย ขอตัวไปพักก่อนนะ เดี๋ยวพี่ยังไม่ตอบคำถามผมเลยนะว่าพี่เป็นเกย์หรือเปล่า
Leave me alone!
ทำไมพี่วาดรูปสวยจัง ผมใช้เทคนิคแล้วก็ดูลายเส้นของคนอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นลายเส้น original ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบเนี้ย พี่ชอบดูโดเรมอนตอนไหน ถ้าตอนที่ผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่โดเรมอนเอาแคปซูลใส่ลงไปในรูซูนิโอะพี่บินได้ไหม ถ้าเกิดผมบินจริงๆเนี่ยผมว่าคงไม่ได้ทำช่องต่อแน่แล้ว พี่ชอบเล่นเกมอะไรอ่ะ เกมที่ผมชอบเล่นมากที่สุดก็น่าจะเป็นเกม Identity 5 นั่นแหละ ในอนาคตจะมี live stream เกม ID ลงช่องด้วยนะ มาม่านี่นึ่งยังไงครับ ต้มเอาไม่ง่ายกว่าเหรอน้อง พี่มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านไหมครับ ผมไม่มีสัตว์เลี้ยงหรอกครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย พี่ชอบแมวไหมเพราะอะไร โอ้โหก็มันน่ารักขนาดเนี้ยจะไม่ให้ชอบได้ไงอ่ะ พี่ชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรครับ ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Chainsaw Man Cyberpunk แล้วก็โอชิโนโกะพี่เปิดหน้าหน่อยครับ ผมเปิดไม่ได้จริงๆครับเพราะน้องไม่ได้เจาะจงว่าเป็นหน้าอะไรของอะไร พี่กลัวอะไรครับ สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือน่าจะเป็น3สิ่งก็คือความกดดันโดนด่าเรื่องแง่ลบแล้วก็การดูถูกเหยียดหยาม ตีเรือผีต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไรอย่างนั้นเหรอ ไม้หน้าสามไหม พี่ใช้อะไรตัดต่อ ผมใช้แอป KineMaster แล้วก็ CapCut ครับ อะไรคือแรงบันดาลใจให้พี่มาทำช่องนี้ แรงบันดาลใจที่ผมมาทำช่องนี้ก็เป็นเหล่า animator ไทยครับ พี่มาม่าสักซองเปล่า พี่ชอบดูช่องอะไร ผมหล่อเปล่า หน้าพี่ทำไมเหมือนคนปวดขี้อ๋อไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังมีมาม่าอยู่เต็มตู้เลย ช่องที่ผมชอบดูมากที่สุดก็ตาม list นี้เลย ถ้าถามว่าน้องหล่อไหมเหรอ ก็ไม่รู้อะเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นหน้าน้องมาก่อนเลย แล้วก็อีกเรื่องนะ หน้าผมเหมือนคนปวดตรงไหนเนี่ย พี่ปิด Q&A แล้วพี่จะลงคลิปอีกไหม ถ้าปิด Q&A ผมก็จะลงคลิปต่อแหละ ไม่ไปไหนหรอก บ้านพี่ระเบิดยังครับ คำถามแปลกๆแฮะ น้องพูดเหมือนอย่างกับว่าน้องจะยิงระเบิดมาใส่บ้านพี่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าคงไม่มีระเบิดจริงๆอยู่ใช่ไหม ทำไมแถวนี้มันดูมืดลงเรื่อยๆแฮะ อ๋อ นั่นเองเหรอ มันคืออะไรทำไมมันดูใหญ่จัง เอ้สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ผมอิจิเลยจะเรียกผมต้นน้ำก็ได้ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงบ่นท้ายคลิปนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็อยากจะมาบอกเกี่ยวกับคลิป Q&A ของผมในตอนนี้นะครับ ว่าผมนั้นใช้เวลานานมากๆ ผมใช้เวลาคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Q&A คลิปเนี้ย EP เดียวเนี่ยนานมากๆเป็น1เดือนถึงหรือไม่ก็เป็นสัปดาห์เลย หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันนานไปเปล่ามันเกินไปไหมแค่ ตั้งสัปดาห์หนึ่งตั้ง1เดือนเลยนะมันนานไปหรือเปล่าสำหรับผมนะสำหรับผมจริงๆนะผมว่ามันใช้เวลานานจริงๆแหละ มันใช้เวลานานสำหรับการคิดคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมใช้เวลาในการทั้งคิด ทั้งออกแบบทั้งตัดต่อพากย์เสียงทำสคริปต์หรือไม่ก็วาดฉากแต่ละฉากคือมันเหนื่อยจริงๆทุกคนมันเหนื่อยแบบโคตรเหนื่อยแล้วก็ยิ่งทำมันก็ยิ่งท้อน่ะ นึกออกปะ คือผมเนี่ยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วถึงแม้ว่า ก็แล้วแต่คนดูนะว่าคลิปนี้มันออกมาดีแค่ไหนหรือว่ามันต้องมีอะไรที่ผมนั้นต้อง ปรับปรุงหรือว่าทำให้มันปรับปรุงให้มันดีที่สุดหรือว่าพัฒนาให้มันดีกว่านี้ ยังไงก็ต้อง ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังเข้ามาดู คลิปนี้ของผมถึงแม้ว่าคลิปนี้มันอาจจะ ไม่มีคนดูสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่ผมนั้นปล่อยคลิป เต็มหรือว่าเป็นที่มันไม่ใช่ช็อตเนี่ยคนดูมันน้อยมากๆเลยนะประมาณสักหลักร้อยอะไรเงี้ยแต่ก็ช่างเถอะผมไม่สนใจหรอกผมก็ยังทำคลิปของผมไปเพราะว่ายังเป็นความชอบของผม แต่ยังไงก็ ในอนาคตเหรอ ผมคิดว่าอาจจะมีการเพิ่มการ stream เกม ขึ้นมาในช่องของผมก็ได้ในอนาคตนะเป็นเกม Identity Fight แหละที่ผมนั้นชอบเล่นอยู่ แล้วก็เล่นอยู่ตอนนี้ ยังไงก็เข้ามาดูได้นะแล้วเกิดใครที่อยากมาดู โอเคนะครับสำหรับใครที่ ชอบดูคลิปนี้หรือว่า คอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยเกี่ยวกับ Q&A คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ทุกคนได้เห็นช่องของผมเล็กๆน้อยๆนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พาให้ผมเนี่ยเดินไปสู่ ถึง 10,000 Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยก็ขอบคุณอีกครั้งจริงๆที่ยังอุตส่าห์เข้ามาดูคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็บาย โอ้ย ดีที่ยังรอดมาได้รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god บ้านกูพังหมดแล้ว แล้วอย่างนี้จะไปหาที่ไหนซุกหัวนอนวะเนี่ย งั้นโทรขอความช่วยเหลือหน่อยดีกว่า